ช่วงเช้าวันที่ 6 มีนาคม 2564 ที่บริเวณถนนริมทางเข้าหมู่บ้านในสอย หมู่ที่ 4 ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายประจักษ์ พิศไหว ผู้ใหญ่บ้าน นำชาวบ้านในสอยจำนวนกว่า100 คน ร่วมกันทำแนวกันไฟรอบหมู่บ้าน ความยาว 5 กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากไฟไหม้ป่า และเพื่อรักษาผืนป่าของหมู่บ้านเอาไว้ให้มากที่สุด นายประจักษ์ พิศไหว ผู้ใหญ่บ้านในสอยได้กล่าวว่า ในห้วงฤดูกาลนี้ หมู่บ้านในสอยได้มีการประชุมชี้แจง เพื่อทำความเข้าใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ตามคำสั่งของจังหวัด โดยมีการจัดตั้งชุดดับไฟป่า และชุดเฝ้าระวังประจำหมู่บ้าน โดยชาวบ้านได้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของหมู่บ้านโดยเคร่งครัด เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้น
ทางชุมชนก็จะมีประชุมประจำเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ช่วง 2-3 เดือนที่ใกล้จะมีไฟป่า เราก็จะมีการเน้นย้ำในที่ประชุมนะครับ เน้นย้ำในที่ประชุม ถึงมาตรการของจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะครับ ถึงการขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ห้ามเผาเด็ดขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีชุด ป้องกันไฟป่าของชุมชนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะคัดเลือกโดยเฉพาะจะเอาผู้ชายที่มีความแข็งแรงนะครับ ก็คือจะเป็นชุด หลักๆก็คือจะเป็นเน้นชุดชลบ แล้วก็จะมีเยาวชนนะครับ เข้ามาร่วมช่วยแหมนะครับ ก็มีประมาณสัก 40 กว่าคนนะครับเราก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับจะมีเครื่อง เป่าลมนะครับเนาะเป่าลมนะครับ แล้วก็ไม้กวาดไม้ตบนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไอ้เครื่อง ฉีดน้ำนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมไว้ตลอดนะครับ แล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าเวรนะครับ เพื่อที่ว่า ชาวบ้านจะได้มาแจ้งกรณีมีเกิดไฟป่าบริเวณไหนตรงไหนนะครับ แล้วก็ถ้ามันบ่เยอะก็คือจะมีชุดที่เข้าเวรนี่จะเข้าไปดูสถานการณ์ก่อน ถ้ามันหนักเนี่ยก็อาจจะได้ประกาศหรือว่า ให้ชุมชนนี่มาช่วยกันนะครับ
สำหรับการทำแนวกันไฟในวันนี้ เป็นกิจกรรมเชิงรุกในการป้องกันการเผาป่า และปัญหาหมอกควันในพื้นที่ เพื่อเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ทำให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยจะมีการดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอต่อไป